สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำอาหาร ผมเข้าใจว่าจะดีนะ ได้ไอเดียใหม่ ก็นี่คือฉู่ฉี่เจนะฮะ ก็สามสิบบาท อันนี้ข้าวมันไก่ สามสิบบาท อันนี้ก็น้ำจิ้ม จุดสำคัญที่ผมจะแนะนำก็คือเนี่ย ผักบุ้งที่แมคโครนะ ปลอดผักปลอดภัย กระเจี๊ยบ กระหล่ำปีของจีนของไต้หวัน จะหวานหน่อยเห็น อาจจะ ขวัญเชฟก็บอก คือที่วันนี้เจอ จุดพิเศษก็คือผักนี่นะครับ อยากจะให้วันหนึ่งกินเนี่ยประมาณเนี่ยขนาดนี้เนี่ย แบ่งเป็นสามมื้อก็ได้ เช้าลวกขึ้นมา โดยโดยวิธีกินก็คือเอาฉู่ฉี่เนี่ย เนี่ยมาตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ผักโปะ แล้วก็คลุกกับข้าวแล้วกินไปคำหนึ่งคำหนึ่ง นะ หรือเอากระหล่ำปีก็ได้ห่อแล้วก็กิน นะ ประโยชน์ที่ได้แน่ๆก็คือเนี่ย ในผักจานเนี่ยถ้าเรากินหมดวันนี้เนี่ย ระบบการขับถ่ายจะดีมากเลย ลองลองแล้วเช้าๆนี่ถ่ายสบายมากเลย เรารู้สึกว่าระบบต่างๆในในร่างกายของคนรู้สึกว่ามันจะสมดุลดี และอีกอย่างหนึ่งช่วงเช้าเนี่ย อย่างที่บอกอะก่อนกินข้าวเนี่ย เราก็เอากล่องวิตามิลเนี่ย ของเด็กๆเนี่ยสัก เอ่อเล็กๆเนี่ยประมาณสักสี่บาทเนี่ยนะ เอามาต้มให้มันสุก แล้วกินลงไปก่อน สังเกตให้ดีพอต้มเสร็จเนี่ยมากินลงไปเสร็จ มันเหมือนกับเป็นเอ่อเป็นแผ่นอะไรเป็นเคลือบผนัง มันช่วยย่อยได้ดีมากเลยนะ มันเหมือนกับยาเคลือบแผลกระเพาะเลยมันเคลือบมันเคลือบดีจังเลย เนี่ยวิธีที่เนี่ย แนะนำวันนี้ก็คืออาหารเพื่อสุขภาพ จุดเด่นก็คือตรงนี้นะฮะผัก แล้วก็น้ำเต้าหู้ช่วงเช้ากินก่อนเคลือบก่อนนะ ทุกมื้อเลย นะ เคลือบเสร็จแล้วกินที่ตามไป ก็ลองแล้วรู้สึกดีฮะ กินไถ่สุขภาพดีนะ ที่ยืนยันเพราะว่าตอนนี้หกสิบเจ็ดแล้วก็ยัง ไม่มีอะไรมาเยี่ยมเยือนเลยนะ โรคอะไรก็ยังไม่มี โดยเฉพาะกระเพาะที่เคยเป็นมาตั้งแต่หนุ่มตอนนี้ก็หายแล้ว หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ โชคดีครับ